คลิปนี้นะคะจะมาเล่าความประทับใจที่ได้จากการสั่งซื้อสินค้าผ่าน mcardshop ค่ะ คือช่วงที่ห้างปิดอะช่วงที่ห้างปิดนะคะ เราอะอยากจะซื้อแป้งอะซื้อแป้งพับทาหน้านะคะ เพราะว่าแบบเอาจริงๆก็คือแบบแม้ว่าใส่หน้ากากก็ต้องแต่งหน้านะคะแบบเพื่อความสดใสของชีวิตนะ แล้วทีนี้ปรากฏว่าแป้งหมด แป้งหมดก็จะสั่งซื้อแป้ง ก็เลย ไป search ในอินเทอร์เน็ตดูว่าเราจะซื้อแป้งยี่ห้อเนี้ยได้ที่ไหนบ้าง แล้วปิ๊งคิดขึ้นได้นะคะว่าเราอะเคย add ไลน์ของ mcardshop ไว้ เราก็เลยไลน์ไปบอกเขานะคะไลน์ไปบอกเขาว่าเราต้องการซื้อแป้งยี่ห้อนี้รุ่นนี้ เขาก็ตอบกลับมานะคะ แล้วก็ยังประสานกับที่แบบแผนก เครื่องสำอางที่เราต้องการอะให้พนักงานแผนกของเครื่องสำอางนั้นเนี่ยโทรติดต่อเรามาด้วยนะคะว่าแป้งที่ต้องการเนี่ยเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ใช่หรือเปล่านะคะบุกติดต่ออย่างดีเลยนะคะ แป้งตลับเดียวเนี่ยเขาประสานงานให้เราอย่างดีเลย แล้วพอ confirm ว่าอ่ะรุ่นที่เราต้องการคืออันนี้อันนี้อันนี้เขาก็ ประสานงานเรื่องการโอนเงินการจัดส่งนะคะ แล้วก็เชื่อไหมคะว่าแบบ ส่งของเร็วมากแล้วก็ได้ของเร็วมากนะคะ คือประมาณว่าจากสั่งซื้อจะถึงได้รับสินค้าเนี่ยไม่เกิน 3 วันนะคะ รวดเร็วมากเลยแม้ตอนนั้นสั่งไปแบบคือติดเสาร์อาทิตย์ด้วยอะ่ะแต่เขาก็แบบดำเนินการได้เร็วมากนะคะ แล้วของที่มาส่งนี่คือแบบแพ็กเกจอย่างดีนะคะเราก็แบบเราก็รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วพนักงานก็แบบประสานงานกับเราแบบคือการประสานงานการสื่อสารผ่านทางไลน์เนี่ยดีมากเลยเลยแบบมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบประทับใจมากแล้วก็แบบถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะต้องการมีสินค้าอะไรที่แบบขาดเหลือนะคะที่แบบโอ้เราไปห้างไม่ได้ห้างมันปิดไม่มีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งห้างเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อได้นะคะไม่ว่าเราต้องการของอะไรในห้างของในเครือเดอะมอลล์นะคะอันนี้ mcardshop นี่เป็นเครือเดอะมอลล์นะคะ เราก็ไลน์ไปได้นะคะที่ ไลน์นะคะ mcardshop นะคะแล้วบอกเจ้าหน้าที่เลยแชทกับเจ้าหน้าที่เลยว่าของที่เราต้องการเนี่ยคืออะไรแล้วเขาจะประสานงานให้เรานะคะแล้วก็จัดส่งสินค้านั้นเนี่ยมาให้เราถึงบ้านเลยคือยกห้างมาไว้ในไลน์นั้นเลยนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะซื้ออะไรก็ได้ที่เรารู้ว่ามันอยู่ในห้างเนี่ยแล้วเราก็ต้องการแล้วแบบ เราก็ได้ของที่เราแบบมั่นใจอะของแท้ของในห้างของที่เรามั่นใจสบายใจนะคะ mcardshop บริการดีมากๆเลยแล้วก็ยังแบบสะสมคะแนน mcard ได้ตามปกตินะคะ ได้ส่วนลดอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแล้วก็แบบ คือดีมากๆนะคะคือประทับใจมากเลยค่ะ mcardshop นะคะแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะขาดเหลืออะไรในห้างนะคะติดต่อ LINE mcardshop ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ